ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PB นะฮะ คือผมไม่รู้จะพูดอะไรดีวะ ก็คลิปนี้ผมก็ขอมาบ่นๆนะฮะ ด้วยความคิดถึงทุกคนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานมากนะฮะ ประมาณสักห้าเดือน สี่ห้าเดือนได้มั้งที่ผมแทบจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เล่นเลยอะ ไม่ได้แทบนะ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ PB นะก็นะฮะ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาเล่นนะครับ ก็ไม่พูดมากแล้วกันนะฮะ <coughs> อืม คือจริงๆอ่ะ เวลาว่างที่ผมจะมาเล่นได้มันก็มีนะครับ แต่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมขอจูนก่อนนะครับผม อืม ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน อืม เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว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 คือผมมาตั้งใจอยากจะกลับมาเล่นอยู่แล้วนะครับ ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ผมเติมเลยก็คง คือแบบยังไม่ได้กะจะเติมเพื่อเล่นยาวๆนะครับ เพราะนานๆผมเล่นได้ทีนะ ก็เลย เดี๋ยวไว้ค่อย เติมตอนที่แบบว่าเราจะเล่นได้ยาวๆนะครับ มันจะได้คุ้ม อย่างก็ยิงไม่โดนเลยเว้ย เดี๋ยว อุ้ย อืม นี่แหละไม่ต้องเติมหรอก นี่ก็โอเคละ โอ้ย <laughs> ก็คิดถึงทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามนะฮะ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ยังคิดถึงกันนะครับ คือผมว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบว่าหายไปไม่ได้ทำคลิปอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามันแบบว่ามันมันไม่มันไม่ค่อยมีเวลาครับ แล้วแบบนะเรียนหนักครับผม แล้วพอเรียนเยอะๆมันก็แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับ มันเล่นได้ไม่เต็มที่เลยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักพักนะ จูนฝีมือนะครับ กลับมาก่อนนะ เอาไว้ เอาไว้ ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยสัสอืม เดี๋ยวแม่งเอามายิงจนอัพยศดาวเลยไหมตอนนี้ อุ้ย เฮ้ย ไม่มีไอเทมไอเทมเลยนะผม วันพิวเลย เดี๋ยวต้องมีคนมาถามนะว่าทำไมพี่ต้องเล่น Barrett นะครับผม เอาจริงอะตัวเนี้ยปืนที่ดีที่สุดในตัวเนี้ยมันก็คือ Barrett นะครับ แล้วผมก็ชอบเล่น snipe นะที่แบบว่า ปืนอะไรก็ได้ที่มันยิงนัดเดียวตายอะ ผมชอบเล่นนะอุ้ย โอ้โหเหี้ยรอดได้ไงวะ โอ้ย ไม่ได้โม้นะเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมาห้าเดือนนะไม่ได้โม้เนี่ย มีคนคลิปที่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ด้วยพี่ไม่เคยโม้เลย พี่เคยโม้ด้วยเหรอวะฮะ <laughs> เรากำลังหลอกตัวเองอยู่ใช่ปะ เฮ้ย เคยังไม่เห็นตัวเลยหัวแตกอะไรวะ คือถ้าไมค์ผมหรือว่าอะไรที่มันแบบว่ายังไม่ค่อยโอเคครับก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เฮ้ย เจ็ดเค ขอบคุณมากเพื่อนมาบังกระสุนให้กูด้วย อะไรเนี่ย เก็บปืนนะเก็บปืนนะ นี่แบ็คทำไม ก็ยังเป็นชื่อเดิมอยู่นะที่ทำไปเขารักนะครับไปไหนก็ยังมีคนทักอยู่นะ <laughs> เอ้ย ไอ้เมื่อกี้ยิงกูหัวแตกกันได้ โอ้ย มันวะผมรู้สึกว่ากลับมาเล่นแล้วก็ยังสนุกอยู่นะ แต่ก็ยังไม่เจอโปรด้วยนะครับ เล่นได้สองตาแล้วยังไม่เจอโปรเลย หรือว่า ไม่มีแล้วมั้งนะหมดแล้วมั้งเขาไม่ใช้กันแล้วโปร คลิปนี้ผมก็จะบ่นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหายคิดถึงทุกคนนะโอ้ย โอ้ยเกือบไปนะ เฮ้ยเอาไปละ โอ้โห แม่งเอ้ยลุมกูแก <laughs> เริ่มมาแล้ว skill ปาก คือ PB มันอัปเดตใหม่แบบเยอะมากเลยครับแล้วก็ไอตัวการีน่าผมใช้ไม่ค่อยเป็นเลยวะ เอ่อดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะฮะผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ใครอยากคุยกับผมก็คอมเมนต์มาเลย ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะผมจะบ่นไปเรื่อยๆนะผม โอ้โห ไม่มีสับไวนี่มันลำบากเหลือเกิน โอ้ยิงตัวตายตัวเว้ยเอาเว้ยไม่แพ้เว้ย คนถามเข้ามาเยอะมากนะพี่หายไปไหนมานานนะคือผม ติดเรียนนะแบบว่า เรื่อง มันมันหลายเรื่องครับ มีเรื่องให้แบบว่าที่จะทำให้มันไม่ได้เล่นนะผม ก็เลยแบบหยุดไปนานมากเลย หยุดยาว เอ้ยเอ้ยเออ โอ้ย มาถึงก็ยี่สิบเก้าคิวอะไรวะเนี่ย ฝีมือนี่ เฮ้ย ฝีมือยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> skill skill ปากก็เหมือนเดิม เนี่ยเดี๋ยวดูนะผมว่าเสียงไมค์ผมแม่งจะต้องเบาแน่เลยว่ะเพราะว่าผมตั้งไมค์ค่อนข้างไกลตัวนะครับ ไกลมากเลยนะ ไอ้ไมค์เดิมมันเสียไปแล้วอันนี้ผมเอาไมค์อันเก่ามาใช้อันเก่าอันแรกเลย มันก็จะเสียงแปลกๆหน่อยนะ เอาแม่งดิเฮ้ยเร็วห้าตัวโอ้โห คือถ้าผมจะเติมนะเว้ยผมก็คงแบบว่าสับไวนะอย่างแรกเลยนะครับ อือหือโนสโคปไปหนึ่งที โอ้โห เอ้ย ผมว่าก็ยังพอโอเคนะ <laughs> เริ่มขี้โม้อีกแล้วกู ก็ไม่ได้แย่ไปสักเท่าไหร่นะฮะ อืม อยากจะเล่นต่ออีกสักตานะครับเล่นอีกสี่นาทีเพื่อรับรางวัล ผมไปหาห้องเล่นต่ออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อกูจะได้สับไวนะครับผม คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าระบบ YouTube นะมันมีอะไรที่แบบว่า จะทำให้มีการเอ้ยมีอุปสรรคในการทำคลิปหรืออะไรเงี้ยนะ คือผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เหมือนบางคลิปผมมันจะโดนไอ้นี่ด้วยแบบว่า เกี่ยวกับพวกเรื่องคำหยาบอะไรเงี้ยนะผมเลยแบบว่าจะพูดให้เพราะที่สุดนะครับ แต่กูก็ <laughs> ยังขี้โม้เหมือนเดิมนะ ไม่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 ผมไม่เคยโม้ โอ้ย มีห้องให้เล่นเลยเว้ย ก็ ขอบคุณนะฮะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ทนฟังผมบ่นไปเรื่อยๆได้นะ <laughs> คิดถึงครับคิดถึงทุกคนมากนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ ก็สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะหาเกมใหม่ๆมาเล่นด้วยนะครับ เขาเล่นอะไรกันนะช่วงนี้ฮิตเกมอะไรกันปะคอมเมนต์บอกผมที จะไปเล่นมั่ง อ่า Training Camp โอ้ยด้านโปรด
All right, let's move out.
เสี่ยวเสี่ยวอัดอัดคลิปไปแล้วแม่งแบบคือไมค์แบบเสียงพูดไม่เข้าเงี้ยจบเลยนะ เฮ้ยมันติดอะไรวะ มันเดินไม่ขึ้นเหรอ คือจบเลยนะถ้าแบบ อัดแล้วไมค์มันไม่เข้าเสียงมันไม่เข้าคือที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันจะจบเลยนะ หน้าพี่หน้ากากอะไรวะ รถกาหัวกะโหลกมันเปลี่ยนใหม่เหรอ เอช เค เฮ้ยโอ้ย เปิดระเบิดก็ไม่บอก โอ้โหเย็ดเข้ โคตรมั่วเลยห้องนี้ อืม ศพไปหนึ่งศพ สองศพ สามศพนะฮะ คิวยังต่อเนื่อง จริงผมว่าไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะเขาสนุกนะโอเคแต่ว่า <laughs> เราก็อยากเติมครับ แต่จะเล่นแบบว่าความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนนะ อุ้ยโหไม่เกรงใจกันเลยเดินผ่านหน้าแบบนี้ เอาดีตายด้วยกันนั่นแหละมาเออ <laughs> แม่ง ให้กูหลบยังไงเนี่ยตายอย่างงี้ อ่าผมจะพูดเรื่อยๆนะฮะ <coughs> ใครคิดถึงผมนะคิดถึงเสียงเน้อๆของผมนะก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คอมเมนต์กดไลค์นะเป็นกำลังใจ ให้กับหนุ่มบ้านนอกคนนี้ <laughs> อุ้ยเหี้ย โอ้โห คือถ้า เอาจริงอ่ะผมขอสับใบอย่างเดียวตอนเนี้ย นะไอที่อีกสี่นาทีนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ถ้ากูมีสับใบนี่ทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นนะ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันสับช้าเลยนะเว้ยเพราะว่าเหมือนไม่ได้เล่นนานแบบเลยแบบเฉยๆนะ ผมว่าแค่นี้แม่งก็ไวแล้วโอเคแล้ว อืมล้มไป แบบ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 โผล่หัวขึ้นมาดิ โอ้ my god ฉีด headshot สองหัวรวด what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดไปต้นคลิปเลยตรงนี้ <coughs> ถ้าแบบคลิปนี้มันน่าเบื่อเลยอะไรอย่างงี้ผมก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ผมเพิ่งกลับมานะแบบว่ายัง ไม่ค่อยชินกับอะไรสักอย่างเลยนะผมแม้กระทั่งการพูดนะหรือการ เล่นการ ใช้ไมค์อะไรเงี้ยครับผมเพิ่งครั้งแรกเลยนะครับเพราะไอคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเป็นคลิปแบบว่าช็อตเก่าๆที่ผมตัดมานะครับ ที่เคยเล่นไว้นะ แต่ว่า เดี๋ยวผมเล่นสักพักก็กลับไปกลับเป็นเหมือนเดิมแหละก็โหดเหมือนเดิมแหละ <laughs> อย่าโม้อีกแล้ว เฮ้ย เอามาดิเพื่อน ไปเว้ยไปเว้ย นี่ที่ยิงกูจำได้ เนี่ยผมโคตรชอบ Barrett คือแบบ โโอเคแล้วปืนนะครับ แต่คืออยากเห็นอยากจะให้ผมเล่นปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็ใช้เวลาสักพักนะในการตั้งตัวนะ ผมก็เล่นสนุกสนุกนะครับ เล่นเอาแบบว่าเอาสนุกอย่างเดียวเลยนะ ผมก็อยากให้คนที่มาดูสนุกไปกับผมนะ ก็ ผมก็จะดีใจมากนะ แต่ผมจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เดี๋ยวก็จะบอกว่าพี่ยูเปลี่ยนไปทำไมพูดเพราะจัง อือหืออะไรนะนี่เจนมีดเจนมีด <laughs> ยังมีอยู่เหรอวะสมัยนี้ โอ้เปลี่ยนไปเยอะนะ PB ผมว่า โอเคนะ เมื่อก่อนนี้ถ้าเอามีดไปเกียร์นี้ผมโดนพิมพ์ได้แล้ว เดี๋ยวนี้สังคม PB ดีแล้ว โอ้ my god มาเดมันขึ้นมาเด โอ้กระโดดยิงกูด้วย โอ้ยมันวะอยากจะเล่นยาวๆเลยนะแล้วก็บ่นไปยาวๆนะผมทำคลิปสักแม่งชั่วโมงหนึ่งอะผมผมพูดได้นะให้ผมนั่งพูดไปชั่วโมงเนี่ยผมก็บ่นของผมไปเรื่อย <laughs> ผมก็บ้าไม่รู้นะ แต่ผมมีความสุขเลยที่แบบได้มาทำคลิปแล้วก็นั่งพูด แล้วพอลงคลิปก็มีคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมชอบอ่านคอมเมนต์อะ แต่ไม่ค่อยมีเวลามาตอบคอมเมนต์เท่าไหร่ เฮ้ยเชี่ยโอ้แม่งไม่น่าตกเลยเมื่อกี้ได้สองตัวเลย โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย โดนเบิดอีก สาธุขอให้คลิปนี้ที่ผมอัดนะเสียงไมค์มันโอเคนะ คือมันเป็นเหมือนว่าผมมาทดสอบอะนะถ้ามันไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยผมขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ผมตั้งใจมาลองเลยนะแต่ก็จะลงให้ดูกันนะครับ มาเดินพ่อมาดิ ที่ไหนวะ มีแต่เธอ เฮดช็อตบักเกอร์ มองให้ลึกลงไป เอามันเวท ไอ้อ้วนกูผิวเหรอฮะ นี่แหละกูยึดข้างบนได้แล้ว ปั๊มคิวเดสยาวๆ ผมเล่นความไวเมาส์เท่าเดิมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกไม่ได้ถามพี่ อยากบอกนะอยากบอก ทุกอย่างผมปรับการตั้งค่าแทบจะเหมือนเดิมนะ เกลียนมีดดีกว่าอุ้ยมีดมันโหดมีดมันโหด เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมเติมก่อนรอผมมีของก่อน ไออยากเห็นคลิปแบบเกรียนมีดแบบเมื่อก่อนนะจัดให้ มึงเอาเถอะ นี่ ฝีมือฝีมือยังไม่ถึง จะปาแต่ระเบิดยิงปืนไม่ยิง โอ้โห คือแบบมันโอเคตรงที่มันยิงนัดเดียวตายนะครับ ผมชอบปืนสไนที่ว่ายิงนัดเดียวแล้วตายอะ ไปเล่นพวกอะไรนะ สไนเขียว L อย่างเงี้ยมันยิงไม่ค่อยตายครับผมเซ็งนะ ผมเล่นเคาน์เตอร์มาแล้วแบบไอ้ปืนที่ผมเล่นในเคาน์เตอร์มันยิงนัดเดียวตายครับ ผมเลยชอบสไนที่ยิงนัดเดียวตาย <coughs> พูดเบาไปปะวะ เจ็บคอเสียงแหบ โอเค สามสิบสี่คิวแล้วเว้ย กลับมาเล่นยาวๆ ตัวนี้อัพยศแน่ สองดอกหนึ่งจุด แล้วก็ ไอ ดี หนึ่งดาวผมนะครับ ตัวนั้นผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ อาจ อาจจะขายนะครับ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปแล้วกันนะครับ อาจจะมาบอกในคลิปต่อๆไปนะ แต่ก็ไม่ ไม่รู้ว่าคลิปไหน ถ้าขายเมื่อไหร่ก็จะบอกในคลิปนะครับ ฝากติดตามทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> มาแล้ว พี่กลับมาแล้วน้องๆ กลับมาด้วยความใกล้ แต่ผมสนุกนะเว้ย รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุก สนุกเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่แค่ตอนนี้กูไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะฮะ โอ้โห ได้คิวเว้ย เฮ้ย ได้ เอ พี ว่ะเมื่อกี้ โผล่มาโผล่มาดิ เพื่อนเรามันเอาเรื่องเว้ย สองตัว โอ้ย มันว่ะ โอ้โหโอเค ก็ test ฮัลโหล ฮัลโหล test test เสียงไมค์ ถ้าโอเค ไม่โอเคไงบอกด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็ผมก็คิดถึงทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ แล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะครับ อ้าวเชี่ย แม่งเตะกูห้องเลย อะไรวะ อืม ที่สิบปีเล่นรอบหนึ่งนี่ เตะกันออกห้องเลยวะ เราเล่น เราเล่น สี่ห้าเดือนเนี้ยที่ผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็ เอ่อ ยังไงฝากแชร์คลิปนี้นะครับ แชร์ไปให้โลกรู้นะว่ากูกลับมาแล้วนะ <laughs> แล้วก็แต่ลงคลิปผมจะลงได้บ่อยๆหรือเปล่าก็อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ว่าถ้าผมว่างผมก็จะมาเล่นทำคลิปบ่อยๆนะครับ แล้วก็มานั่งบ่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะอ่านเอาคอมเมนต์มาตอบในคลิปอะไรเงี้ยนะครับ นั่งบ่นไปเรื่อย ผมพูดได้เรื่อยๆอ่ะ ให้ผมทำคลิปสักชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็พูดได้เรื่อยๆของผมนะ <laughs> ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับผม เจอกันคลิปหน้าฮะ อยากจะบ่นต่อเรื่อยๆ แต่ไปแล้ว มีธุระ <laughs> เจอกันนะผม บ๊ายบาย